ข้ามมาที่ฝั่ง BLACKPINK กันต่อเลยนะคะ มี teaser ตัวใหม่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะออกมาทำลายสถิติใดๆในกินเนสอีกหรือเปล่าค่ะ ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา BLACKPINK ได้เผยภาพนิ่ง teaser โปรโมท Pre-Release ซิงเกิลเพลงใหม่เพลงที่ 2 ไปแล้ว แต่ไม่ได้มีการเผยถึงวันวางจำหน่าย ส่วนสิ่งที่สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่า Blink ก็คือซิงเกิลใหม่ของ BLACKPINK จะมีศิลปินรับเชิญที่ยังไม่เปิดเผยว่าใครที่จะมาร่วม featuring ด้วย ล่าสุดทางค่าย YG Entertainment ก็ได้ปล่อยภาพนิ่ง teaser ตัวใหม่ออกมาแล้วค่ะ
โดยคราวนี้นะคะสิ่งที่อัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาก็คือวันวางจำหน่ายซิงเกิลใหม่เพลงที่ 2 ของวงค่ะ ซึ่งจะวางจำหน่ายในวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะคะ ส่วนสตูดิโออัลบั้มเต็มชุดแรก BLACKPINK The Album นะคะจะวางจำหน่ายในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ ส่วนศิลปินปริศนาที่จะมาร่วม featuring กับสาวๆวง BLACKPINK ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวลือหนาหูเลยนะคะ ว่าศิลปินคนนั้นน่าจะเป็นสาวเซเลน่าโกเมสค่ะ ซึ่งก็ต้องลองติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าข่าวนี้จะจริงหรือเปล่าค่ะ